วันนี้จะพามาดูครับบริษัทท่อ DS4 แดงสายสี่วันนี้จะพามาดูแบบชัดเจนว่าข้างในเขาทำอะไรบ้างนะครับคนดูเคยถามแบบมาเยอะมากเลยว่าอุ้ยอยากเห็นกระบวนการผลิตเขาใช้สแตนเลสเกรดไหนแล้วเขายิงทรายสวยมากเลย
ไม่อยากโม้นะ
นะ
งานยิงทรายที่ใส่ท่อเนี่ย
อ่า
แบงค์เป็นคนใช้คนแรกๆนะ อันนี้ เอส ซี Moto ตัวใหม่ที่เราวางจำหน่ายอยู่นะตอนนี้
เอส ซี Moto ตัวใหม่อันนี้สำหรับพวก X Max Forza
เป็น อ่าเป็น full สแตนเลส
Full Stainless
ราคาจับต้องได้แน่นอน อันนี้มอกนะ อันนี้
เฮ้ยอันนี้มีมอกชัดเจน
มอก ถามว่าที่แม็กซีซีเยอะทำเป็นมอกได้ไหม
ได้
ได้ทุกรุ่นนะ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่า
เราทำได้หมดเลย
โอเคครับขอกราบสวัสดีนะสวัสดีพี่น้องชาวไทยและสายรวมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว รอยยิ้มเกษตรกรสจนัมเบอร์วันหรือ อินฟินิตี้แบงค์ คนดูครับวันนี้ก็ไม่ได้แอคอาร์ตอะไรนะครับนี่ผมขออนุญาตถือกล้องนี่วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ไหนรู้ไหม ตุรกี รู้ไหมว่าทำไม มาทำโรงงานมันดูรวยนะเห็นหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นโรงงานขนาดย่อมพี่ไม่ได้อยากจะโม้หรอกว่าความรวยเนี่ยมันที่สุดแต่ไม่ใช่ของกูนะก็วันนี้จะพามาดูครับบริษัทสำหรับใครที่เคยได้ยินท่อ DS4 แดงสายสี่วันนี้จะพามาดูแบบชัดเจนว่าข้างในเขาทำอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยกูโชว์ก่อนนี่ ใบอนุญาตทำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับคือออกออกใบอนุญาตนี้ให้บริษัทนี้นี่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 ทำถูกต้องท่อไอเสียนะท่อไอเสียรถจักรยานยนต์นะครับก็ชัดเจนนะวันนี้เราให้ดูเลยดิชัดเจนก่อนที่จะเข้าไปข้างในคือเราต้องโชว์ก่อนว่าเอ้ยเราเนี่ยทำถูกกฎหมายนะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะแล้วก็ท่อ DS4 เนี่ยหลายคนจะอยากเห็นว่าอุ้ยงานสแตนเลสล้วนๆแต่ทำออกมาแล้วโอ้โหแบบเหมือนตัวแพงนะจริงๆแล้วเขามีกระบวนการยิงทรายเดี๋ยวจะพาไปดูว่ายิงทรายคืออะไรนะนี่นี่นี่ทรายเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ไม่ใช่อันนี้กวดนะนี่ โอ้โหนี่สุดยอดนี่ครับสวัสดีครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดนี่เป็นไงมีคนรู้จักด้วยนี่อยู่ตุรกีนะอันดับแรก ประตูก็จะเป็นประมาณนี้ถามว่าทำไมถึงไม่เปิดใหญ่เขาบอกว่ามันจ้าซะเหลือเกินมันแสบตาพอเข้ามาแล้วเราจะเจอคนเสื้อสีขาว ยืนแอคอยู่หน้าร้าน
สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับอันนี้ก็คือพี่แดงสายสี่ตัวจริง
อ่าฮะ
แต่ก่อนอยู่สายสาม
อยู่สายมาตั้งแต่สายหนึ่งอ่ะ สายศูนย์ไหลไปเรื่อย
ไล่มาเลย ตอนตอนนี้ล่าสุดอยู่สายเก้าแล้วนะ
เออไหลไหลไปเรื่อยมีมีสายมีสายสุดก็ประมาณสิบโมง
สายสุดก็ถ้าแบบจะอันนี้เลยก็เลยประมาณเที่ยงเลย
เออ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย อันอันไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วก็วันนี้นะครับอันนี้คือใบอนุญาตที่เอาให้น้องๆดูว่าเอ้ย
อันนี้เป็นใบอนุญาตที่ถูกที่ถูกต้องเราได้
อ่า
ทำการยื่นจดมอกนะ
เรียบร้อย
เป็นโรงงาน
อ่า
ผลิตมาตรฐานอุตสาหกรรม
อ่า
เกี่ยวกับท่อไอเสียโดยตรง
อ่า
ซึ่งเราได้ก็ได้ใบอนุญาตใบนี้มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วห้าสิบสอง
เอาง่ายๆก็คือมีแบบนี้ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่าหกสิบหกสิบสองประมาณนี้
วันนี้วันนี้พอดีพอดีเลยคนดูเคยถามแบบมาเยอะมากเลยว่าอุ้ยท่อพี่แดงสายสี่เนี่ยอยากเห็นกระบวนการผลิตเขาว่าอุ้ยเขาใช้เขาใช้สแตนเลสเกรดไหนแล้วเขายิงทรายสวยมากเลยก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้ยิงทรายเนี่ยมันยังไงมันทำได้ไหมใส่ท่อไอเสียมันทำได้ด้วยเหรอ ปกติเราเคยเห็นไอ้ยิงทรายแข็งไง
ไม่อยากโม้นะ
อ่า
งานยิงทรายที่ใส่ท่อเนี่ย
อ่า
แบงค์เป็นคนใช้คนแรกๆนะ
ผมก็คือโนหนึ่งอะครับใช้คนแรกในไทย
อ่า คนแรกๆที่ส่งมาให้ใช้นะ
ใช่สวยมากทุกวันนี้ก็ยังสวยอยู่
อ่ามันมันทำให้แบบพลิกไปเลยว่าเฮ้ยงานมันสวยจริง
ใช่ อ่าก็ก็ใช้อยู่ก็ใช้อยู่แบบสวยจริงนะครับแล้วงานแบบโอ้โหต้องบอกเลยว่าระดับ
อะไรเงี้ย
high-end โอเคอันดับแรกอันนี้ถ้างั้นหนูจะขออนุญาตเดินทัวร์แล้วนะ
เชิญครับ
โอเคครับก็วันนี้ขออนุญาตพี่แดงสายสี่ครับอันนี้เราก็อันดับแรกจะมาเจอพี่เขาเลยนี่พี่เขาก็เป็นคนคิดมากนิดนึงนะครับเนี่ยโอ้โหดูแล้วอันนี้ทำอะไรครับพี่หมุนหมุนแหละไขไขแหละกูรู้
ใช่ ใช้แลบอยู่กำลังกำลังปรับ
แล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นงานเขาเรียกว่าเลื่อยสายพานเอาไว้ตัดขนาดหรือว่าอะไรก็ว่าไปหลายๆคนบอกทำไมต้องมาอยู่ข้างหน้าเศษมันเข้าตาต้องออกไปข้างนอกนี่อันนี้เขาเรียกตู้อะไรครับลูกพี่อันนี้คือตู้อบสีสมมติว่าทำทำสีเสร็จสมมติว่าน้องๆอยากสั่ง สีแดงได้ไหมสีดำได้ไหม
ได้เป็นบางสี
ได้เป็นบางสีเพราะจริงๆเราจะมี signature ของเราอยู่แล้ว
อ่าได้เป็นบางสี
มันจะเป็นเหมือนท่อแบรนด์ของต่างประเทศที่แบบว่าเอ้ยคือเราทำสีนี้ออกมาคุณก็ต้องซื้อสีนี้เพราะมันเป็น signature layer custom
อ่าใช่เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรสั่งให้
soft power on the rock duty
<laughs> อะไรนะไว้ดูดวงหรือดี
<laughs> โอเคครับอันนี้ก็เป็นตู้อบส่วนอันนี้นี่เลยอันนี้เป็นตู้ยิงทรายน้ำ
ตอนนี้ลูกค้าส่งทำมาเยอะเลยสั่งซื้อมาอีกตัวที่แรกมันมีตัวเดียวตัวโน้น
ตัวนี้นี่ยี่ห้อนี้นี่เขาเรียกยี่ห้ออะไรโอ้โหนี่ครับแบรนด์ก็ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอานะครับนี่
คุณคุณไหม คนรู้จักทั่วประเทศอะแบบเนี้ย
คนรู้จักทั่วประเทศ Vapor Blasting
อ่า
เอ้ยยังไงกูรู้จักด้วยถ้าก็ให้ส่วนลดก็ดีนะครับนี่นี่ก็จะมีข้างล่างมีที่เหยียบมีแล้วก็อันนี้คือตู้ยิงทรายน้ำชัดเจนนะครับได้ระบบมาตรฐานแล้วก็มีจอคอยบอกด้วยว่าเติมน้ำเข้าระบบล้างทำความสะอาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะมีตู้นี้อีกตู้หนึ่งตู้นี้จะเป็นตู้ยิงทรายน้ำเหมือนกัน
แต่ใช้ทรายคนละเบอร์
อ๋อแต่เป็นทรายคนละแบบคล้ายๆว่าทรายเนี่ยมันจะมีหยาบกับละเอียด
มีตั้งแต่หยาบจนถึงละเอียด
อ่า
ยิ่ง
ถ้าเปรียบเทียบกระดาษทรายขัดบ้านเราก็จะเบอร์ร้อยถึงเบอร์พัน
อ่าแปดสิบร้อยร้อยยี่สามยี่เบอร์พันพันกว่าสามพันเงี้ย
อ่า อ๋อที่นี่ก็เลยต้องยิงทรายไล่เบอร์เลย
ใช่
มันถึงเนียนขนาดนั้น โอ้โคตรเท่นะครับก็วันนี้ก็สุดยอดมากแล้วก็
ไม่แปลกไม่แปลกที่มันแพงใช่ไหม
ใช่ไม่แปลกมาอยู่กับฝั่งนี้ก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่านี่ครับหลายๆคนนะครับที่เห็นเป็น packing แบบนี้ นี่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ก่อนนี่ มันเป็นอย่างนี้แล้วเขาทางโรงงานเนี่ยเขาก็จะนี่เห็นไหมเอาใส่อย่างนี้แล้วก็ใช้เครื่อง vacuum นะครับเพื่อ vacuum ออกมาอย่างนี้แล้วก็ส่งขายทุกคนนั่นแหละครับ
อันอันนี้เรามีขายใน Shopee นะ
อันนี้ไปขายใน Shopee ด้วย
ใช่
อุ้ยปักลิงก์ไว้ให้แล้วขอค่าคอมด้วยนะไม่ได้ act อันนี้พามาดูจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเลยอันนี้ครับงานสแตนเลสยิงทรายโอ้โห เนียนตาแตกดูดิสแตนเลสยิงทรายอืม อย่าไปดูเยอะเงินนานๆตาจะบอด
มันกินเข้าไปในดวงตา
แล้วก็นี่ครับอยากเลเซอร์เป็นอะไรก็บอกได้แต่ว่าถ้าเสือกทำยากกว่าชาวบ้านก็ต้องจ่ายเพิ่มนะเออแต่ถ้าไม่ทำยากก็ง่ายอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จะเป็นชุดจุดแพ็คท่อ
พอนิดนึง อันนี้ เอส ซี Moto ตัวใหม่ที่เราวางจำหน่ายอยู่นะตอนนี้
เอส ซี Moto ตัวใหม่อันนี้สำหรับพวก X Max Forza
เป็น อ่าเป็นปูนสแตนเลส
Full Stainless
ราคาจับต้องได้แน่นอน
อุ้ยแต่เขา
ถามในเพจได้เลย
คือบอกเลยตรงว่าสีเนียนยิงทรายเนียนกิ๊บเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้มอกนะอันนี้
เฮ้ยอันนี้มีมอกอชัดเจน
มอก
นี่
เห็นอะไรนี่ป่ะ
นี่
อันนี้เราไม่ได้เขียนเองนะ
อันนี้เขาทำมาให้เลย
ที่สถาบันยานยนต์ทำมาให้
อ่าแล้วก็อันนี้คือเป็นลายมือเขาเลย
ลายมือของสถาบันยานยนต์ที่เอาตัวของเอาเอาตัวสินงานของชิ้นงานของเราเนี่ยไปเทส
อ่า อ่า อ่า
ว่าได้ผ่านการรับรองแล้วแล้วก็ทำเอกสาร
อ่า
สถาบันยานยนต์ก็จะทำเอกสารต่อถึงเข้าสำนักงานสมอ
อ่า อ่า
ว่าเราได้ผ่านการทดสอบแล้วทุกอย่าง
อ่าอันนี้เป็นความรู้ให้ใหม่เลยนะ
จน จนจนได้เนี่ยตัวนี้ออกมา
แต่คิดไปแล้วว่ากว่าจะผ่านตรงนี้ได้น่าจะยากพอสมควร
ใช้เวลานานมากกับตรงนี้
ไอ้ที่เชื่อมเชื่อมกันเองอยู่บ้านน่ะระวังไว้ดีๆนะบอกเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะกวดขันกันหนักมากแล้วช่วงนี้ก็แต่ว่าของลูกพี่เขาก็อย่างที่บอกเนาะทำงานมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ยี่สิบบวก
ยี่สิบวัน <laughs> ไม่เล่นมุกเลยลูกพี่กูนะครับก็นี่ครับชัดเจนไอ้พวกท่ออย่างเงี้ยมีมอกหมด
อ่ามีมอกหมด
ใช่มีมอกทุกใบหลายคนบอกว่าพี่ถ้ามันเป็นงาน custom ไม่มีในตลาดมึงก็ต้องเอามาอย่างงี้ นี่ โรงงานยินดีต้อนรับทำรุ่นอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นรถทีแม็กอยากจะเดินท่อ custom ก็เอามาได้เหมือนกันนะครับก็
เราก็มีมอเนี่ยถามว่าที่แม็กซีซีเยอะทำเป็นมอกได้ไหม
เอามาจอด ได้
ได้ทุกรุ่นนะเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่า
เราทำได้หมดเลย
โคตรเท่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ห้าสิบซีซียันพันซีซีอ่ะ
แล้วก็
เราสามารถทำเป็นตีตามอกได้ออกได้เลยเพราะว่ามันอยู่ภายใต้เอกสารตัวนี้ทุกอย่าง
โอ้ อ่าคือคนดูจะคิดว่าเอ้ยถ้าเอาท่อมาตีกับพี่แดงหรือมาซื้อท่อพี่แดงเนี่ยมันจะผิดกฎหมายไหมเข้าดงเข้าด่านเขามีมอกนะครับ
ยกเว้นคุณซื้อไปแล้วคุณไปดัดแปลงเอง
ยกเว้นคุณซื้อไปแล้วคุณจะไปทำให้ท่อมันดังหรือว่าคุณไปทำให้มันเป็น แบบแพทย์ๆอ่ะแต่ออกจากโรงงานไปรับรองจบแน่นอน
เก้าสิบห้าเดซิเบลแน่นอนที่กฎหมายกำหนด
ชัดเจนนะครับก็แล้วอันนี้มีอะไรบ้างฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เป็นพวก
จะเป็นงานกึงไอ้พวกนั้นน่าจะเป็นแนวแนวกึงแบบพวกหน้าแปลนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พามาดูอันนี้ผมไม่น่าน่าจะไม่มีใครเคยมาถ่าย
อ่าใช่ ยังยังยังอันนี้
น่าจะไม่มีใครเคยมาถ่าย
อันนี้เครดิตเลยคนแรกเลย
คนแรกนะเพราะว่าเราเป็นโนหนึ่งนี่ผมจะให้ดูห่างๆผมจะไม่เข้าไปใกล้เพราะว่าเวลาที่พี่เขาเชื่อม
อืม
มันจะมีกลิ่นที่ออกมาจากเชื่อมเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดโรคมะเร็งได้นะครับก็ผมจะให้ดูห่างๆอย่างนี้ อ้าฮะ
หน่อยยิ้มหน่อย
เชื่อมทั้งวันอันนี้ก็เป็นงานอัดอัดนะอันนี้เป็นงานเคาะแล้วก็อันนี้เป็นงานเชื่อมนะ นี่ครับเข้ามาข้างใน ก็จะเจอหน้าคนเชื่อมอย่างนี้ครับเขาก็จะเนี่ยครับมันมีกลิ่นนะครับมันจะต้องมีตัวดูดอากาศเพราะว่าเวลาเขาเชื่อมท่อเนี่ยครับแสงมันจะวับวับแวมแวมอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูดิครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับพาไปดูใกล้ๆอย่างนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยใกล้อย่างนี้ครับเนี่ย เหม็นไหมครับอันนี้เหม็นไหม ไม่เหม็น <laughs> อันนี้ก็คุ้นเคยกันนะครับเขาเคยไปที่บ้านนะครับไปช่วยทำท่อรถแข่งนะก็แล้วก็นี่ครับทีเด็ดเลยก็คือรุ่นใหญ่ บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่ หกห้าศูนย์อยากได้ท่อ custom
ได้ได้พอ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 ทุกคัน
อ่าก็เลยยกให้ลูกพี่ทำแล้วก็ทำเป็นมอคอ
เอาลูกค้าอยากใช้ออกทริป
อ่า
ผ่านด่านเข้าด่านขี่ง่ายๆเงียบๆ
อ่า
เดี๋ยวนี้คนไม่เน้นเสียงดัง
อ่า
จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เน้นเสียงดังอยู่แต่คือ
คือจริงๆทุกวันนี้รถเสียงดังอ่ะมันมันไม่นี่แล้วมันหมดยุคแล้ว
มันเชยแล้ว
มันเชยแล้วยิ่งรถซีซีอย่างนี้จะมาบูบาบูมันไม่ได้มันต้องแบบบูมบูมเนียนๆเดินเบาเนี่ยอย่างเงี้ยเออนะค่อยเท่หน่อยก็สำหรับใครที่งาน custom อยากอยากได้ท่อพี่แดงก็สามารถมาติดต่อได้
ได้
ที่เพจได้เลยนะ เอส ซี Moto ก็ได้นะ
ได้
แล้วก็อันนี้จะเป็นงานอะไรไม่รู้
อันนี้ทำเครื่องมือไว้ใช้เอง
ทำเครื่องมือไว้ใช้เองหรือเขาเรียกว่า jig นั่นเอง อ่าแล้วข้างในนี่ทำแล้วเนี่ยข้างในนี้ไม่อยากเข้าไปนะครับเพราะว่าเป็นห้องขัดนะพี่เขาหน้าตาเคร่งเครียดแม่งเหมือนจะใส่กูเลยเอาไหมล่ะ ไม่หวั่นนะกับช่างเชื่อมก็ได้อะบอกไว้ก่อนเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ช่างเชื่อมจะใส่กูอะโอเคครับวันนี้ก็พามาดูโรงงานนะครับ DS4 เดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่าลูกพี่เขาจะมีประมาณเจ็ดสิบกว่าที่เลยนะเยอะเกิน
ค่อนข้างเยอะ
มันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับก็วันนี้ขอบคุณพี่แดงสายสี่มากที่พามาดูตรงนี้เปิดวาร์ปไปดูอีกที่เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ครับผม ไป
โอ้เป็นไงครับนี่เป็นโรงงานนะครับต้องบอกแล้วว่าเราเปิดวาร์ปมาที่ใหม่ที่นี่เป็นที่ที่ใหม่และใหญ่กว่าเดิมนี่ กกไผ่เอาไม่ใช่นี่ครับ อุ้ย ดูดิ เป็นเหมือนกระดาษโฮมอะไรสักอย่างหนึ่งเขียนข้างบนว่า DS4 Thailand แต่จริงๆแล้วมันเป็นตัว B นะแต่เขาใส่ D ก็งงเหมือนกันเพราะว่าเป็นแบงค์แบงค์สายสี่นี่ย้ายแล้วกูย้ายย้ายมาอยู่นี่แหละให้พี่แดงพาเดินเข้าไปดูหน่อยครับได้ข่าวว่าที่นี่คือจะเป็นสถานที่ใหม่
สถานที่ใหม่
รองรับลูกค้าได้ด้วย
รองรับลูกค้าตรงข้างหน้านี้ที่เราจะเป็นห้องไว้รับรองลูกค้า
โอ้ได้ยินข่าวว่าลูกค้าต่างประเทศพี่แดงเยอะมาก
มาทุกเดือน
มาทุกเดือนมาเที่ยว
มาเที่ยวแล้วก็ไป
มาเที่ยวแล้วก็ไป มาแวะแล้วก็ไปนะครับพูดเล่นนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาออเดอร์นี่แต่ละเดือนนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะผมบอกเลยว่าของจริงที่เนี่ยนะครับนี่
มาซื้อของเลย แวะแวะไหว้ พระอินทร์กันแป๊บนึง
อันนี้คือต้องแวะไหว้พระอินทร์ก่อนนะครับถือว่าใหญ่มากครับสาธุขออนุญาตพระอินทร์ได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงงาน DS4 ด้วยนะครับผมนี่เอ้ยจริงๆแล้วอันนี้คือลูกน้องนะอันนั้นคือ C ตัวจริง ซี อี โอ เหรอดิ ซี อี โอ เหรอสิ
ซี โอ เหรอ
ซีคาร์ตี้แม่งเอ้ยไม่ไม่เล่นกับกูเลยนี่ครับมา อันนี้ก็คือจะเป็นพิธีอัญเชิญเท้าฮะ
ทำไปแล้วพิธีพิธีอัญเชิญเท้าอมรินทร์
ทำไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ชวนด้วย
ไม่ได้เชิญไม่ได้ชวนเพราะว่า
ไม่ได้ชวนใครเลย
ก็ไม่ได้เชิญใครเลยเอาแค่คนละแวกแถวนี้
อ่าเพราะว่า เดี๋ยวงานขึ้นโรงงานใหม่
เดี๋ยวเชิญมาอีกรอบหนึ่ง
ต้องมาแน่นอนฝากถึงเบิร์ดวันว่างๆด้วยกับกูไหม นะมาเจอกันที่นี่ได้นี่ครับ shop เขาเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหเยสนี่ครับอันดับแรกเราเข้ามาถึงก็จะมาเจอนี่แหละครับครอบครัวอันแสนหวานเป็นไงดูดิโอ้โหรักกันจริงๆเลยหอมแก้มกันได้ดูดูดิอันนี้เจ๊นะ ตอนนี้นี่ดูเจ๊ไปเที่ยวไกลเลยโอ้โหไม่สนุกหรอกทริปเนี้ยเพราะไม่ชวนไอ้สจไปด้วยเนี่ยไม่มันไม่ไม่สนุกหรอกพี่เหลือ หลอดอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยผลไม้
อ๋อโคราชโอเคครับก็เข้ามาอันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตู้โชว์ที่ยังไม่ได้เอาของโชว์นะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบ
ตัวนี้จะเป็นบาร์เป็นบาร์น้ำ
บาร์น้ำ
อ่าให้ลูกค้าเวลาลูกค้ามาเราเราเรามีน้ำเสิร์ฟตลอด
อ๋อก็คือ
จะกินอะไรกินจะแบบเนี่ยพอกินของกล่องเสร็จห้องน้ำตัวนี้เลย
เข้าเลย
เข้าเลยเออ
นี่ก็จะเป็น super open ที่ลูกพี่เขาได้ทำการไว้นะครับ by ท่อ DS4 นี่เห็นไหมครับท่อนี้เป็น full stainless สวยงามเป็นไงแต่ว่าอันนี้นี่คือน่าจะเป็นอันนี้แข้งนั่นนี่ได้เป็นแข้ง อาร์ ซี แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเป็นปกติแล้วก็เชื่อมเพราะว่าอันนี้ย้ายย้ายแน่ย้ายแน่ถ้าดูจากหน้าน่าจะสี่มิลครึ่งไม่เกิน นะครับแล้วก็เป็นคือประมาณว่าอุ้ยแต่เรือนตัวนี้หายากนะเนี่ยอันนี้เป็นเรือนห้าสิบมิลที่บ้านมีอยู่ประมาณสิบกว่าอัน
มี นั่นแล้วบอกหายาก
ก็พอมีลูกพี่พอมีก็คือเราเราแบบ ซื้อเก็บแต่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นรถลูกพี่เขาที่ทำเป็น
เป็น
prototype
เป็นรถของเสี่ยเจกันยาง
เสียเจกันยาง
อ่าราชบุรี
อันนี้อันนี้บอกตรงๆนะไม่ไม่ได้ act นะ ถ้าอยากได้ pod ซิ่งๆแบบทีมหัวประเทศใช้แรงๆต้องติดต่อโรงงานวันไมคอนนี่ดู
เออ
act ด้วย
นี่นี่เขาก็ส่งทำอยู่
ใช่ไหม
เออส่งทำอยู่แอบส่งทำอยู่
ได้แต่ถ้าอยากได้แข็งโยเท่าไหร่ก็ว่ากันไปฝาซ้ายฝาขวาโยแบบจะเอากัดสวยลาย DS4 เลยต้องติดต่อโรงงานวันไมคอนเหมือนกันเพราะว่าพูดแล้วพูดถึงงาน billet ต้องนึกถึงสจแค่นั้นแหละนะนี่ก็เป็นรถลูกพี่อีกคันหนึ่งนะครับนี่เป็นไง
คันนี้ในตำนานเลย
อันนี้คันนี้ในตำนานเขาเรียกว่าเวฟแวน
แต่ก่อนจะเป็นทรงแว้น
หลายๆคนนี่จะเห็นว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นท่อจริงๆมันเป็นสแตนเลส
เป่าสี
เป่าสี เหมือนกับเหมือนไหมเหมือนเลยเพราะว่าทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไองานที่มันเป็นลุงๆที่คิดว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าไทเทเนียมเนี่ยมันยังไม่มีในไทยแล้วก็ไม่มีคนทำได้ถ้าพูดงั้นดีกว่าเพราะว่ามันแพงนะก็ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบนี้
คันนี้คันนี้ทำมาเก็บรักมากคันนี้
แล้วก็ คันนี้รักมาก
ได้ได้แชมป์เอโจมาหลายสมัย
คันนี้ใช่ไหม
เออล่าแต่ก่อนล่าแชมป์ช่วงที่ว่าหกหกชักห้าที่เอโจจัดครั้งแรกๆอ่ะ
อืม อ่า
คันนี้ล่าแชมป์มาเป็นปีเลย
สมัยหนูยังเล่นรถไม่เป็นนะที่พี่แดงแข่งรถเนี่ยสมัยหนูยังเล่นรถไม่เป็นแล้วก็
ตั้งแต่กติกาหกชักห้าปีแรกเขาจัดที่ก็ทำเลย
อ่า แล้วก็แดกมาเรื่อยๆยืนแชมป์อยู่ปีนึง
ก็ปีหนึ่งอ่ะยืนแชมป์อยู่
ต้องบอกว่าเป็นตำนาน
จนเลิกทำ
จนเลิกทำเขาเลิก
เขาเลิก
นะครับก็อย่างที่บอกนะครับทุกวันนี้มันการพัฒนาถ้าอยากจะให้มันสนุกสนานก็อย่าเลิกนะครับทำมาสู้กันเหมือนปีที่แล้วสองปีที่พวกผมทำหลักเดิมมาผมพี่เฮงอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่เซะเนาะพี่บัง
อืมแต่ตอนนี้ตอนนี้รถบางเซะบางเพลงสุพรรณโหโคตรแรงเลยเห็นรถ
อ่า แรงเพราะว่าเขาใช้ฝาวัน
ใช่ฝาเอาฝามันเลยครับเหรอ
โมโมเนี่ยเอาจริงๆใช่เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นคาบเกี่ยวถึงเทคโนโลยีลูกพี่
เอ้าเพิ่งรู้นะเนี่ย แล้วงี้อันนี้ยังไม่แรงเดี๋ยวผมส่งไปทำได้ป่ะ
จัดให้ลูกพี่ฟรีๆเลย
อ่า
ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ถ้าไม่แรง
ถ้าไม่แรงก็แรงนี่มันไม่แรงไม่ได้มันต้องแรงนะเพราะว่าคือเราเนี่ยทำด้วยเครื่องจักรแล้วเราก็คำนวณออกมาเรามีเครื่อง test flow มีทุกอย่างให้มองชัดเจน
เครื่องระดับราคาโรงงานระดับร้อยล้าน
ไม่ถึง <laughs> ประมาณสี่สิบกว่าแล้วก็สี่สิบกว่าบาท <laughs> พูดเล่นก็วันนี้ขอบคุณพี่แดงมากที่พามาเยี่ยมชม
อันนี้
ก็
เร็วๆนี้คอมมิชชั่นเราจะเปิดทำการที่ตรงนี้แต่ตอนนี้ยังเอาไว้แค่เท่านี้ก่อน
ได้นี่ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าสู่โรงงานซึ่งทุกคนจะต้องมาปั๊มลายนิ้วมือตรงนี้แล้วก็เข้าไปโรงงานเรื่องอะไรทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้ข้างในยังไม่มีอะไรก็เปิดเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่ทันได้ย้ายมา
ไม่มีอะไร มีมีแต่วัสดุก่อสร้าง
มีแต่วัสดุก่อสร้างขอบคุณพี่แดงมากครับวันนี้ที่ให้ความรู้กับน้องๆทุกคนได้มาดูโรงงานต้องบอกเลยว่าผลระดับโลกนะครับเพราะว่า DS4 มีที่เดียว <laughs> นะไม่มีเนี่ยมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นขอบคุณพี่แดงสายสี่มากๆเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวอะไรพี่แดงสายสี่เผื่ออยากสัมภาษณ์อะไรอีกอยากรู้อะไรคอมเมนต์ถามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เพจพี่แดงด้วยแล้วก็ YouTube กูได้ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
โอเคโอเค DS4 Thailand เอสซี
อ่ะ
Thailand
DS4 Thailand กับ เอสซี
ดี เอส โฟร์ Thailand กับ
Thailand
เอส ซี Moto Thailand
อ่ะโอเครู้เรื่องอยากได้แล้วก็ทักไปหาแกเลยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาบอกว่าจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าพี่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบอกกรีดการไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องตาอีอาร์ตอ๋ออืมพี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งจะเท่อืมพี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่